สวัสดีตอนเช้า
จบแล้ว
ตอนเช้าครับ
หนึ่งสองสาม
เช้านี้เราอยู่ที่โรงแรมเครสรีสอร์ทแอนด์สปา
ดาวสาว
ภูเก็ตหาดป่าตอง จะพาซินิตไปว่ายน้ำที่ swimming pool
นี่เรื่องอะไร
นี่นกอะไรครับ
นะ นี่เรื่องอะไรเนี่ย อันนี้ลูก นี่ลูก
บรรยากาศสวยมากเลย
นี่ลูกกีฬา
ครับ มาครับมา
มา
มาทางนี้ครับ พี่ซีมาทางนี้ครับ ไปเดินไป
ไป ยี่จับนะ
โอ้ยลึกนะครับ
ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยชอบไหม
ว้าว
อันนี้สระเด็กเลยครับ
ตัก เด ตักเจ ลงไป
ขึ้นไปครับ
ลง
อุ้ย
อ้าว
ใส่ไม้ใส่ไม้บูตกแล้ว ลงมา ใส่ไม้สวัสดีครับ ซี ไปค่อยๆจับค่อยๆจับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับใครอาม่าหรืออาม่าซี นู่น สวัสดีครับ
ไปหนี
ไปเลยลงไปเลยครับ
ไป
บรรยากาศสวยมากเลย
บอกลงไหน
ครับ ครับ
ว้าว ว้าวว้าว
อันนี้ดอกอะไรครับ
นี่เดิน
ดอกอะไรครับ
เอ้ย
เฮ้ย มาทางนี้ มาทางนี้
อันนี้
ไม่ได้ครับ ไม่โยนลงไปนะครับ
วันนี้
ซีนิจะลงน้ำไหมครับ
ไม่ลงนะ
ทำไมไม่ลงล่ะครับ ซีหันหน้ามาครับ พี่ซีเอามาวางตรงนี้ครับ นี่วางตรงนี้ให้หน่อยครับ วางตรงนี้ให้หน่อยครับ
วันนี้
ครับผม วางไว้ พออย่าลงไปนะ ตกเอฟนะครับ ซีวางไว้หันหน้ามาครับ พี่ซีหันหน้ามาครับ ตกนะคะ ฮัลโหล ฮะ มา ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้นะ ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้นะ มา พี่ซีมานั่งตรงนี้ ไหนเรามาดูทะเลฝั่งนี้สิครับ มาดูทะเลฝั่งนี้สิครับ มีไหม
นู่นน่ะนู่นน่ะอะไรอยู่นี่อะไรอยู่นี่
ไหนอยู่ตรงไหนครับ
จังนู้น
ใช่หรือเปล่า
ทำไมอยู่นี่
เอ้ย ทะเลสวยไหมครับ
ไปหนี
ทะเลสวยไหมครับ
สวย
ไหน
ลงไป
ลงไม่ได้ครับ
ลงไปได้
ใช่ ทะเลลงไม่ได้นะ เราไม่ได้นอนที่ห้องพูลวิลล่านะครับ จองไม่ได้ ห้องที่ติดสระว่ายน้ำจองไม่ได้
ไปนี่ ไปนี่
จองไม่ทัน
ไปนี่เหรอไปนี่
ครับ เดินมาครับ ครับ
อันนี้
ครับ
นี่ของนี่ นี่ของ
ใช่ไหม
ไม่เอาแย่
โอ้ย ตรงนี้มีอีกเยอะแยะเลย ตรงนี้เยอะแยะเลยครับ
ไม่เอานะ ว้าว
หุย ตรงนี้มีทะเลด้วยพี่ซี ซีครับ ตรงนี้มีทะเลด้วยนะ เห็นไหม ว้าว ไหนเอาดอกไม้ไปยืนตรงทะเลดิที่นี่ไปจับไปหยิบตรงนู้นดูป๊าป๊าครับ หยิบหยิบหยิบไหนทะเลอยู่ไหนครับ ไหนอุ้ยนั่งด้วย นะ
นั่งตรงนี้
ครับไหนนั่งตรงไหนครับ
นั่งนี้
ว้าวนั่งได้ไหม
ไม่ได้จะพูด ไหม
ครับ ว้าวสวยไหมครับ
สวย
เดี๋ยวจะพา พี่ซีนิธ ไปเล่นน้ำซีนิธอยากจะลงน้ำไหมครับ
ไม่เล่น
ทำไมไม่เล่นล่ะครับ ทำไมซีนิธไม่เล่นน้ำครับ
บุตเตีย
หืม มาอุ้ยเสียงนกอะไรนะ
มา
หืม อุ้ยใคร
บอกว่าถือว่าไม่มีเลย